เต้ยนะผมมาจากช่อง Kanom นะผมพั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 ม อัปเดตอะไรบ้างครับแอดอ่าเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมก่อนนะ เอ่อว่ามีอัปเดตอะไรบ้างในอาทิตย์นี้นะผมหลักๆเลยที่ผมที่เห็นอยู่นี่คือหมีนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเปิด อันนี้ก่อนไปไหนละ เอ่อโอเคนะผมอ่าอาทิตย์นี้มีอัปเดตอะไรบ้างนะผมหนึ่งเลยอัปเดตสัตว์เลี้ยงหมีนะครับผมอันที่สองเลยคือเพิ่มความสามารถความดีขั้นแปดและขั้นเก้านะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูป print screen buff นะครับกิจกรรมถ่ายรูปคู่กับวัวทองคำ รับ buff สุดพิเศษนะครับแล้วก็กิจกรรมเพิ่มอัตราสำเร็จของประดับนะครับผมก็คือ patch นี้เป็น patch บวกประดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จำหน่ายไอเทมเสริมพลังเสริมแกร่งน่าจะเป็นเสริมประดับของเดือนพฤษภานะผม อ่ะเรามาดูกันนะอัปเดตหมี ปึ๊บ นี่นะผมหมีจะมีหลายแบบนะก็คือมีหนึ่งหมีดำ หมีขาวที่ผมที่ผมอ่าตีอยู่แล้วก็หมีหมีน้ำตาลแล้วก็หมีแพนด้าแล้วก็หมีตัวนี้ขี่ไม่ได้นะหมีตัวเล็กตัวเนี้ยเท่ากับว่ามีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีหมีห้าแบบนะครับนี่ไข่หมีเฮ้ยเคยเห็นไข่หมีหรือยัง ไข่หมีหมีทั้งหมดมีห้าชนิดนะครับผมหมีกริซซี่กิลลี่ หมีดำหมีขาวแพนด้ายักษ์แล้วก็แพนด้าแดงนะผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของไข่นะแพนด้าแดงก็คืออันนี้นะผมอ่าน่าจะขี่ไม่ได้นะอื่นๆก็รูปไข่รูปไข่อย่างเท่นะครับ อ่าอันนี้รูปลักษณ์หมีแดงเอ้ยหมีกริซลี่นะอ่า แล้วก็หมีขาวอ่าที่ผมหมีดำ หมีแพนด้าแล้วก็อันนี้อ่านี่หมีแพนด้าแดงขี่ไม่ได้นะครับผมระดับของสัตว์เลี้ยงนี่ไง หมัดเพลิงอ๋อหูหมีแต่หมีแต่ละแบบตีไม่เหมือนกันเหรออ๋อแต่ skill สองนี่ เฮ้ยหมีหมีมีเอฟเฟกต์ไฟที่มือด้วยเหรอ อ่า skill ใช่ปะเมื่อกี้ผมเห็นหมีหมี แป๊บนึงนะขอขอ test ก่อน <laughs> หมีมีเกล็ดน้ำแข็งที่มือเฮ้ยังปัน เอาเรื่อง หมีขายวันไหนยังไม่มีข้อมูลนะอ่ามีลำแล้วมีนี่ด้วยว่ะ ลำแล้วมีเกล็ดหิมะด้วยนะเพราะเป็นหมีขาวนะผม เคหมีตัวต่อไปล่ะ เอ่อ อันนี้เป็นหมีหมีสีส้มนะผม เอ่อจะถ้า skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นตบนะหมีขาวจะเป็นเอาหัวพุ่งชนนะส่วน skill ที่สองเหมือนกันสามก็เหมือนกันนะผมอันนี้หมีดำหมีดำก็ตบเหมือนหมีส้มเลยนะ นี่นะผมเหมือนกันเลย อันนี้จะเป็นแสงสายฟ้านะผม แล้วก็อันนี้หมีที่ผมทำเอ้าทำไมหมีมันยกมือตบอย่างงี้วะ แล้วที่มันพุ่งชนคืออะไรอ๋อ skill อ๋อที่มันพุ่งชนคือ skill ธรรมดาของหมีอ่าเริ่ม get ละ แล้ว skill ที่หนึ่งของมันก็คือตบอ่ะง้างงั้นก็เหมือนกันทุกตัวเลยดิ อืม เหมือนกันหมดเลยนะครับหมีแพนด้าก็เหมือนกัน แต่ว่าแสงเอฟเฟกต์อะไรงี้จะไม่เหมือนกันนะ ส่วนไอตัวนี้ <laughs> ไอตัวนี้มี skill ด้วยหรอ อ่า มีกระโดดถีบ แล้วปล่อย อ่า นี่โอ้โหชาร์จเป็นอันนี้เลย ขึ้นเต่าเลย อ่า นี่ก็เป็นชื่อเสียงนะครับผม แล้วก็ อ่า นี่ไงเพิ่ม H เอช พี อัปเกรดครั้งที่หนึ่งก็คือหมีคลาสหนึ่งเพิ่มสองร้อยหรอ แล้วก็ครั้งครั้งที่สองเพิ่มสี่ร้อยนะครับ แล้วครั้งที่สามก็เพิ่มเป็นหกร้อยนะครับผม หูเพิ่มเลือดหกร้อยยังแจม ไอเทมนะครับ อ่า นี่ไงหมีกินผักรวม แล้วก็มีชุดหมีที่ผมไปซื้อมาก็คือสิบห้าแล้วก็เจ็ดสิบห้านะครับผมไปซื้อมาแล้วนะ แล้วก็อันนี้แพนด้าแดงนะผมกินผลผลผักผลไม้รวม แล้วก็ชุดเป็นของแพนด้าแดงประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการขี่ก็คือสามารถมีอานอ่ามีอานเพื่อทำการขี่นะครับผม แล้วก็สามารถตีบนสัตว์เลี้ยงได้เลยนะ ขึ้นสัตว์เลี้ยงตีได้เลยนะครับ ก็อันนี้วิธีขี่อ่านี่เป็นท่าวิ่งนะครับ แล้วก็วิธีได้รับนะผม ก็คือกิจกรรมหรือว่าโปรโมชั่นที่ประกาศตามหน้าเว็บนะ ก็คือยังไม่มีขายในช็อปนะครับผม ข้อมูลก็ประมาณนี้เลยของหมีอัปเดตเข้ามา แล้วก็เพิ่มความสามารถดีขั้นแปดและเก้านะครับผม โอ้โห ระบบความดีนะผม อ่า นี่นะ เพิ่มแปดกับเก้าใช่ไหม เจ้าปัตตภี แล้วก็จอมมารโลกันนะของม้าและมารนะผม แล้วก็เมื่อกดใช้งานปุ๊บ ตัวอย่างการได้รับค่าความดีของภารกิจปุ๊บปุ๊บปุ๊บเซียนหกอ๋อ ปรับ ปรับเรทแรกดีใหม่ด้วยหรอ ใช่ปะเนี่ย คานห้าเป็นพันสองหรือว่า หรือว่าเท่าเดิมวะเนี่ยโหข้อมูลแน่นจัดเลยผม <laughs> ใครสายวอลต้องมาดูเองนะผมอธิบายไม่หมดนะเนี่ย เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องไอ้ status ความดีเลยนะ แต่ถ้าดูดูจากตรงนี้ก็นี่เลยนะผมเขาบอกว่าเดิม เดิมบวกแค่ร้อยสี่สิบนะครับ ใหม่เป็นสองร้อยแปดสิบนะครับ แล้วก็กันแค่ร้อยสี่สิบเพิ่มเป็นสองร้อยแปดสิบพลังชีวิตโอ้โหเพิ่มมาเท่าไหร่เนี่ยหกร้อยเลยเหรอ จากพันสองเป็นพันแปดนะครับ แล้วก็ปานบวกพันสี่เท่าเดิมนะครับผม แล้วก็อื่นเวลสองบวกเท่าเดิม พลังยิ่งใหญ่บวกยี่สิบกันห้าเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ขั้นเก้านะครับผมหูบวกสี่ร้อยอันใหม่สี่ร้อยนะ อันเดิมสองร้อยสิบป้องกันสองร้อยสิบบวกสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ค่าชีวิตเนี่ย อันเดิมพันแปดเป็นสองพันสี่นะ ที่ต่างที่อัพขึ้นมาใหม่นะครับผม แล้วก็หูยังแจ่มมาบอกไว้เลย แล้วก็กิจกรรมต่อไป print screen กับอันนี้ปะ <laughs> ไม่ใช่หมูทองนะ แต่เป็นเป็นวัวทองนะ จะได้รับ อ่า นี่ไงกิจกรรมค่าพิชิตนะครับ ได้รับ buff ค่าพิชิตเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ป้องกัน ห้าสิบ โจมตี ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เสริมประดับบวกห้าเออเป็น patch เสริมประดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จำหน่ายไอเทม ของเสริมแกร่งของประดับนะ ใช่ปะ อ่าน่าจะใช่นะผม ก็แผ่นนี้เป็นแผ่นบวกตีบวกประดับนะผมใครสายตีบวกก็เชิญได้นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตของอาทิตย์นี้วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม